สัปดาห์นี้ค่ะ เตรียมมาล้วงความลับของคู่รักสุดหวานนะคะอย่างนภาแล้วก็วุฒิกันต่อในเปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ ความลับเยอะไม่แพ้กันสำหรับสองสามีภรรยานภาและวุฒิที่รับบทโดยชิปปี้ซิริน และฮัทจิรวิทย์สองตัวละครในซีรีส์สุดแซ่บเปลือกรักปมลวง Hangout บอกเลยว่าศึกหนักทั้งคู่ค่ะ เพราะนภาก็พยายามเรื่องการมีทายาทและเอาชนะใจแม่สามีอย่างที่สุด ในขณะที่ฮัทก็ด้านไปกิ๊กกักกับเพื่อนร่วมงาน แต่ปมนี้คลี่คลายอย่างไร และใครจะเกมก่อนกัน ติดตามกันได้ในเปลือกรักปมลวง Hangout ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูระวังจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
เธอสงสัยว่าคุณวุฒิจะมีกิ๊กเหรอ
ไม่มั้งก็ดูรักนภาจะตาย
ผมว่า เราจบกันแค่นี้ดีกว่านะ
ฉันท้อง